กับผมจ่าสิบเอกณรุวิทย์ รูปศรีปฏิบัติหน้าที่นายสิบเวรประจำหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ ปกติครับ กับผมพันเอกอิทธิพล อนุชารองผู้บัญชาการศูนย์การนบย24ครับ
ภาค 3 ปวสภาค 4 และผู้คุมครับเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักการจับกุมและส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนภาพการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายการสกัดกั้นและปราบปรามโดยสามารถตรวจยึดเป็นร้อยละของผลการสกัดกั้นยาเสพติดในจังหวัดโดยสรุปผลการปฏิบัติคิดเป็นร้อยละ 72.5 ในการป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในพื้นที่
ปัจจุบันอยู่ในการกำกับ
คือไทยมันอาจจะเหลือคือทีม ของที่3ครับมันอาจจะเป็นเครือข่ายเดียวครับเพราะว่าที่เป็นทางฝั่งเรา แก้
มีความเป็นไป
ไป
เราที่ปัจจุบันเนี่ยที่เราเจอแน่นอน เราจะขึ้น น่าจะเป็นทางเข้า แหล่งที่ยืนยันก็คือว่า มีชุดข่าว
ที่มีการลักลอบเป็นจำนวนมากเนี่ยจะอยู่โซนฝั่งของลำเลียง
ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะแต่ต้องให้ปวสนะสั่งการถ้าเกิดมันไม่ได้ ที่แข่ง มาตรการตัวแก้การลาดตระเวนการจัดการแก้ ตัวจังหวัดที่ ไม่คาดหวังว่ามันจะแผนได้นะครับเพราะว่าเรามี ใช้แหล่งข่าวที่เราตั้งไว้ ช่องทางนี้มีเป็นเส้นทางอย่างนี้ครับ ก็ไปวิเคราะห์ดูนะเป็นปวสเนี่ย ละเอียดแหล่งข่าวให้เลยนะครับ ก็ นั่งคิดนั่ง ก็ พอนะครับ มันจะได้ตอบโต้ที่อยู่ มันไงมาตรการที่บอกว่ามาตรการที่3 4 5เนี่ย ต้องเพิ่มโดยบูรณาการทางกองกำลังนะกองกำลังนั้นมีกองรมีปวสมีอะไรอยู่แล้วอำเภอก็มีแล้ว ช่องทางพวกนี้ มันจะทำให้เรา ทำงานง่ายขึ้นนะการข่าวการตระเวนยามการกองกำลังอะไรที่ว่านะ ทำให้เรา กำหนดวิธีการ การตั้งด่านจุดตรวจ การรวบรวมข่าวสารการอะไร ข้อมูล แหล่งข่าวต่างๆเนี่ยเราจะได้จากตรงนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราตอบคำถามได้ ในมาตรการที่ระบุชัดเจน โดรน ลาดตระเวน เรามี
ปี 2541
ปรับ